เสียงอะไรข้างในวะ เฮ้ยแล้วนะ เฮ้ยมันมีอะไรแดงๆข้างในอะ หายไปแล้ว ครับผมสวัสดีผมอยู่กับผมเมฆสายเดินป่านะครับผมนะวันนี้ผมเองได้กลับมายัง ที่เขาเรียกว่าถ้ำกอล่ำหรือถ้ำค้างคาวอะไรนะผมนะผมจะมาว่า นี่ผมเองก็จะมาสำรวจดูว่า ในถ้ำเนี่ยผมเคยมาเจอครั้งหนึ่งว่ามี พวกซากปลาทูนะไม่รู้ว่ามีอะไรมากินอยู่ข้างในนะ พวกซากปลาซากหนูนะผมมันไม่รู้ว่าตัวอะไรกินวันนี้ผมเองก็เลยจะมา สำรวจดูว่ามันมีคนอยู่หรือเปล่าหรือคนอาศัยอยู่หรือเปล่านะ ก็วันนี้ผมเข้ามาเพียงคนเดียวนะผมนะ ถ้าคนไหนชอบเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะเพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อเลยนะครับผมต่อวันนี้เราก็ ออกเดินทางนะผมนะไป ครับ นะตอนนี้เราก็มาถึง อย่าง ถ้ำแล้วนะผมนะ ผมก็ลองมาดูผมจะเจออะไรในถ้ำหรือเปล่านะ แต่ผมเคยมาเจอซากสัตว์นะ เป็นซากปลาทูอะไรสักอย่างเนี่ยผม ปลาทูแล้วก็มีซากซากหนูนะ ซึ่งคลิปนั้นผมไม่ได้ลงไว้นะผมนะ ผมเผลอลบทิ้งนะครับผม ก็เลยโอ้โห เดี๋ยวเลย เนี่ย เพื่อนดู โหแมงมุมเยอะมากเพื่อนเลย เขาดูเลย เพื่อนในรูนี่มันมีอะไรอาศัยอยู่สักอย่างนะดูดิเห็นปะ มีรอยเท้าเยอะมากนะ เนี่ยทางลุ่งเลยนะ นั่นรูไปนู่นนะ เห็นปะรอยตีนเลยนะ เนี่ยเหมือนมีตัวอะไรอาศัยอยู่นะ แต่เรามันรูมันลึกนะเราไม่รู้อะไรไปอยู่ มา เฮ้ย มีเสื้อผ้าเก่าๆนะ มีค้างคาวสองตัวมันเดียว เห็นปะนี่ นี่เรามาเจอชั้นห้องขาวนะเดี๋ยว นี่ฮะ มันก็ชอบเลยไหม อ่ะ ตัวหนึ่งนะแล้วก็อยู่ข้างบน ข้างบนได้ตัวสองตัวแล้วโอ้โหรูลึกมาก เมื่อก่อนน่ะมันทั้งขาวนะแต่ผมไม่แน่ใจเลยมันมีอะไรก็อาศัยโอ้โหนู่น หลายตัวเลยเพื่อนเลย มาหลายตัวนะ ยุงเยอะมาก นี่ฮะ นี่เห็นหน้ามันใกล้เลยไหม เดี๋ยวเลย ไม่กลัวเราด้วยนะ แจ่มเวอร์นะนี่คือ ความเป็นอยู่ค้างคาวนะเพื่อนดูเห็นไหม เฮ้ย ตกใจเลยนะ มันร้อนลงไปแล้วไปหาเพื่อนแล้วนู่น นู่นสองตัวสามตัว สองสามสี่ตัว นะครับเดินเดินดูข้างล่างนะ ทางโคตรชันนะ นี่ฮะ บริเวณ รอบๆถ้ำนะอย่างนี้แหละอย่างเงี้ย ว้าข้างบนมันมีรูนะเราขึ้นไปไม่ได้ ตรงนี้นะมีค้างคาวอยู่อาศัยอยู่ เยอะมากนะเพื่อนเนี่ย แล้วหินแผ่นนี้คือใหญ่มากเพื่อนดู มีหนึ่งนะมีสองนะ ตรงนี้มันแตกอะ ตรงนี้เหมือนมันจะจู่เดินได้นะนี่มันน่าพาเดินนะ เนี่ย หินนั้นมีหนึ่งสองสาม สี่ห้า พวกอะไรนะ งูเหรอ <coughs> หน้าผานี่ตัวใหญ่นะเขาทำใหญ่ สามารถหลบฝนได้เพื่อนเราอยู่นะฝนมัน ไม่ไม่สามารถเปียกได้นะมึง ก็ผมยังแปลกใจนะเพื่อนนะบางที มันเหมือนคนมาอาศัยอยู่เห็นปะ ว่าเนี่ย คือผมมาไม่เคยเจอคนเลยนะ แต่เหมือน <coughs> มันคนมาอาศัยนะเพื่อนดู นี่ <coughs> เขาจะปลุกเพนะเพื่อนมา นี่ <coughs> ตอนนี้ก็ตอนนู้นนะมันได้สองมันปลุกไปได้สองฝั่งนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ผมเจอเสื้อผ้านะผม ก็ไม่รู้ว่ามีคนมาอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่า แต่ผมไม่เคยเจอนะ เสื้อผ้า ก็โดยประมาณนี้นะผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารนะเพื่อน นี่ฮะลำธารนะ นี่เป็นปลานะ หรือปลาว่ายอยู่นะ ต้องบอกว่า เส้นนี้คือปลาก้างเยอะมากนะ นี่ ปลาก้างคนเยอะ แล้วตรงนี้เป็นถ้ำเยอะมากนะตรงนี้ถ้ำใหญ่ นี่วันนี้ก็มีรูถ้ำนะ เพื่อนดูเดียวป่ะ ค้างคาวเยอะ มีหลายตัวเลยนะ เอาวุ่นนะโอ้ เต็มเลยค้างคาวเลยนะ รูใหญ่มากเลยป่ะ โคตรลึกเลยนะ เหมือนมีใครมาซ่อนไม้ไว้นะไม่รู้ไม้ใคร เนี่ย นะหน้าผานี่คือ เพื่อนดูเดี๋ยวโคตรกว้างเลย ตรงนี้เราไต่ขึ้นไปได้นะไต่บนบนได้นะ นี่ เกินใส่ ไปเดินเดินเลย ก็ถ้าใครจะมาปีนผานะผมนะก็ เนี่ย ตามนี้เลยเอ้ยมีรอย เหมือนมีคนสไลด์ลงมานะ ก็ถ้าใครจะปีนผาก็ขอให้มี safety ดีนะผมนะ นี่นี่มันต้นมะไฟนะ ก็ไม่มีลูก นี่ผมก็จะไปดูอย่างถ้ำที่มีปลาทูนะผมนะ เนี่ยถ้ำที่มีปลาทู จะอยู่ข้างหน้านะเพื่อนนะเห็นไหม หนึ่งถ้ำ นี่ก็มีสองถ้ำนะ โอ้แมงมุมเยอะมากเลย เรามาตามนี้ต้องกลัวพวกงูนะ พอพวกช่วงฝนตกงูมันจะมาอาศัยนะเพื่อน เพื่อนดูดูเลยนะดูถ้ำเลยว่ะ โคตรกว้างเลยนะ ทะลุไปที่เราส่องเมื่อกี้นะ อุ้ย เราไม่ควรมุดนะเพื่อนนะอันตราย เดี๋ยวเราเข้าไปติดข้างในแล้วจะงานเข้านะ เข้าได้หาออกทางยากนู่น เนี่ยดูนี่ก็รู้เดียวกันเฮ้ยมีจานด้วยมัน วะ นั่นนะวะ ใครเอาจานมาทิ้งไว้ไม่รู้นะเนี่ย <coughs> ไป โอเค เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งเสียงไหนอะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรข้างในวะ เฮ้ยแล้วนะ เฮ้ยมันมีอะไรแดงๆข้างในอะ หายไปแล้ว เหมือนมีคนอาศัยอยู่นี่หรือเปล่ามันนะ แต่ว่าผมจะขึ้นข้างบนนะ ผมจะส่องดูว่าจะเห็นอะไรหรือเปล่า ไม่รู้มีเสียงอะไรข้างในนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปข้างในนะ เพราะถ้ำมันเล็กมากเลย ผมมีอะไรแล้วออกมาไม่ทันนะผมนะ เหมือนมีคนอาศัยหรือเปล่า เพราะผมเคยมาเจอซากสัตว์เดี๋ยวนี้นะผมนะ เสียงนี้พระ ผมไม่กล้าเข้าไปนะเพราะน้ำมาคนเดียวนะ ไม่รู้เป็นพวกไอ้นี่หรือเปล่านะพวกงูมันกระดิกหางโดนโคตรน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ อันตรายอยู่นั้น ตอนในถ้ำเนี่ยมันต้องกลัวพวก พวกสัตว์ป่ามันหลบฝนนะ เราก็ไม่รู้อะ ไปเงียบเงียบมากเลย เนี่ยฟังไปไม่เจอ อยู่ข้างในนู่นนะ ดูถ้ำเนี่ยโล่งมากเลยอะ เอ้ยมีไม้มือเยอะมาก เงียบละ ไปเราจะปีนขึ้นมาดูข้างบนนะผม นี่ผมนะผมพูดข้างบนแล้วเมื่อกี้ ข้างล่างอ่ะเหมือนมีเสียงอะไร เหมือนมี คนคนหรืออะไรไม่รู้นะเคาะ เคาะโคตรดังมากนะแต่ผมไม่กล้าเข้าไปอ่ะ นี่ข้างล่างนี่ก็มีถ้ำหนึ่งวะ ถ้ำนี่ก็โอ้โห ไม่รู้ใครเข้าไปได้นะแต่ผมเข้าไม่ได้คนหนึ่งอะ คือ รูมันเล็กมากนะ ดูดิ เราดูรอบๆนี่คือ เหมือนมี เหมือนมีคนมาใส่นะเพื่อนนั่นหรือมันหินเลี้ยงหินไว้ดิ แต่ผมไม่รู้ใครนะ เราทำตรงเนี้ยมัน จะอาศัยอยู่ได้แต่คนผอมๆนะแต่คนอ้วนอย่างเราอยู่ไม่ได้นะ นี่เลยใช่ปะ ทางเตียนมากเลยนะ เหมือนข้างขาวเพียบเลยอะ ไม่รู้ใครจะมาใส่ข้างในนะ เฮ้ย เสียงวะเฮ้ย อะไรวะ นะ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะเพื่อนมันคอไม้นะ เห็นไหม อะไรวะ ข้างขาวเยอะมาก เฮ้ยใช่คนหรือเปล่า เนี่ย มันก็ไม่ตอบหรอกนะเพื่อนนะ ใช่คนเปล่า เนี่ย ฮะ มันก็ไม่ตอบหรอกนะมันเคาะไม้อย่างนั้นนะ นะ ผมไม่สามารถลงไปดูได้นะไม่รู้คนเรื่องอะไร นะ เหมือนเหมือน เหมือนมีคนหรืออะไรสักอย่าง อาศัยอยู่ข้างในนั่นไม่รู้ใคร ผมเรียกไม่ตอบนะ อะไรวะ ดูคอไม้ดิ ไม่เจอคนด้วยนะ พอเราเข้าไปมันอันตรายนะเพื่อนข้างล่าง พอลงไปพอเจอคนหรือไม่ใช่คนที่มาในงานเข้าเลยนะ หนีไม่ได้กลับตัวไม่ได้นะในลำ ตัวเราใหญ่อะ โอ้ยข้างเขาเยอะมากเพื่อนเลย นะ เราไม่สามารถเข้าไปได้นะ เห็นแค่คอไม้นะไม่รู้อะไรคอนะ ที่เหมือนข้างล่างจะเป็นรู รูไม้รูน่าจะเล็กมากนะไม่รู้ไม่ไม่รู้คนหรือเปล่า เฮ้ยหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยหายแล้ว นั่นรูมันเล็กมากนะมันคนอื่นน่าจะอาศัยอยู่ได้นะ ใครมีเข้าไปอาศัยอยู่ในรูหรือขนาดนั้นมัน ทางเข้าเล็กนะแต่นู้นใหญ่แล้วก็ น่ารูร่างเล็กมากเลยนะ ใครมีเข้าไปได้ผมผมเข้าไม่ได้ หายเงียบเลยนะ หายไปไหนวะ หายเงียบเลยนะ ไม่รู้ว่าใคร หายละ เสียงจะรู้นะเงียบเลยรู้นะ หายเงียบไปแล้วมั้ย หายไปแล้วเลย ไม่รู้หายไปไหนเลย ไปดูข้างหน้ามันออกข้างหน้าหรือเปล่า ผมไม่น่าเป๊กมานะ มันก็ไม่มีนะ เขาไม่รู้เนี่ยเข้าไปข้างในไง แต่ข้างบนไม่มีรูขึ้นนะผม มันหายไปไหนวะ คนลึกอะไร อะไรเขาไปอยู่ที่ไหนวะ ก็ไม่รู้นะ เหมือนที่ผมมาวันนี้เสียงในรูนี่นะ ไม่รู้นะไม่รู้เสียงอะไรข้างในนะ เฮ้ย มันมีเสียงในรูนี่เหมือนกันนะ รูนี้ก็เหมือนมีเสียงนะ นะ มีเสียงคอข้างล่างนะเพื่อน เสียงวะ นั่นรูคือผมไม่ไม่สามารถเข้าไปเช็คข้างในได้นะ ไม่รู้มันหายไปไหนเลย เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงข้างล่างนะ เฮ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้โห อืมโดนก้อนหินนะผมนั่นนี่ มึนเลยเพื่อนโหเจ็บปวดเลยนะ มีเสียงข้างล่างอะ เสียงวะ นี่ก็มี มีมูลสัตว์ด้วยเห็นปะนี่ มีมูลสัตว์ข้างล่างก็มีเสียงอะไรไม่รู้ เรื่องข่าวไหม เสียงอะไรวะ เนี่ย หายไปแล้วเสียงเงียบแล้ว เฮ้ยในรูนี้ก็ดังนะพลนะ แล้วก็รูล่างนี่ก็ดังนะดังสองรูนะ ไม่รู้เสียงอะไรนะ เนี่ย หายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย มันดังตรงนี้ เสียงอะไรวะ กระเป๋าผมทิ้งข้างล่างนะผม ลง นี่เสียงดังมากนะ โอ้เหี้ยหัว นี่แล้วลุงก็มองไปก็ไม่เห็นอะไรนะ เนี่ย เสียงดังมากนะ เสียงอะไรไม่รู้เลย อยู่ข้างใน เนี่ย ผมไม่เจออะไรเลย ไม่ดูเลย เนี่ย ส่องไปก็ไม่เจออะไรนั่นเลย นะ เสียงอยู่ข้างในนะ แต่ไม่รู้เสียงอะไร โอ้ตอนนี้ เอาเป็นว่านะผมนะ ก็ลงมาวันนี้เสียงอะไรไม่รู้ข้างในนะแต่เราไม่กล้าเข้านะ ก็ถือว่า เรามาเจอที่ครั้งที่แล้วนะ ก็เป็นว่านะผมก็ชุดที่แล้วนะผมนะ ผมมาก็ผมเจอ เหมือนเป็นซากสัตว์นะเหมือนพวกซากปลา แล้วก็เป็นซากนกไม่รู้ว่าเป็นกระดูกอะไรข้างในนะผม ผมก็ได้มาหลายรอบไม่เคยเจอเจอแต่พวก ซากสัตว์นะแต่วันนี้ผมมาเจอเสียง ซึ่งนะอยู่ข้างในเนี้ย ในถ้ำนะสองถ้ำนี่นะ คือเสียงอยู่ข้างในแต่ผมไม่สามารถเข้าไปได้นะผม ก็ มาวันนี้ก็ดูว่า เกินคาดนะครับผมนะได้เจอ ไอ้ต้นตอของกระดูกและพวกซากปลานะผมนะผมแต่ผมไม่กล้าเข้าไปข้างในนะเพราะว่าข้างในถ้ำมันเล็กนะ เข้าไปแล้วสามารถติดได้หรือ เข้าไปถ้าเป็นพวกสัตว์ป่าและพวกงูอันตรายนะเออเราจะออกมาไม่ทันเพราะว่าถ้ำมันเล็กนะครับผม ก็วันนี้ผมเองก็ต้องขอทางขอเพื่อนๆนะผมเดินทางกลับนะผมนะ ก็เอาเป็นว่าไม่รบกวนละไม่รู้ข้างในคืออะไรผมก็ไม่กล้าเข้าแล้วมันอันตราย เผื่องูขึ้นมาพวกงูพวกหมีขึ้นมาแล้วเอาไม่สามารถเอาตัวรอดได้นะผมบอก ที่มันแคบนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะ เพื่อที่มีกำลังใจในที่จะต่อนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าผมพาเพื่อนๆไปที่ไหน เดี๋ยวผมพาเพื่อนมานอนที่นี่แหละผมพามาสำรวจที่นี่ว่าผมเจออะไรอยู่ข้างในหรือเปล่านะก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะเพื่อมีกำลังใจ ทางที่จะต่อไปด้วยนะครับผมตอนนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าแป๊บ